พี่น้องเอ้ยมันเล่นเกมอันเกมกระปอมนะครับผมก็ทุน 8,000 เนาะครับเนาะมาเดลล่าโบนัสไปที่ bet 200เลยแล้วกันนะครับผมนะ50รอบเงาๆเฮ้ยตัดไปครับผม เอาก็มาล่าโบนัสกับเกมอันเกมกระเปิมนะครับเนาะ bet 200ซาซาเน้นๆยาวกันไปนะครับผมนะไปกันเลยแหละครับพี่น้องโอ้ยสวยเฮ้ยนกขุมนกขุมนกขุมมาเอฟเกกระเปิบมีต่ออีกบ่เอามีก็เอฟเกกระเปิบมีบ่มีบ่เอาไม่จังหวะนี้ก็แปะเข้าไปนะครับมีบ่มีบ่เรียบร้อยนะครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็ซื้อเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับ25,000วันเจี๊ยบนะครับผมนะสวยงามเว้ยเจอบ้างนกขุมคอยแตกเข้าไปอะเป็นจังไดวะ <laughs> เอาเขาเดียวกำไรครับผม <laughs> ยังสุดนะครับผมนะ ไปกันเรื่อยๆครับผมกับ bet 200นะครับผมนะอย่างหน่อยเขาก็เปิดโตมายังหรูหราอลังการงานสร้างนะครับผมนะ ก็ไม่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเป็น2มือนะครับผมนะก็สอดโปโลมาแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ <laughs> คนในเพจก็น่าจะรู้ดีนะครับผมนะคนในเพจของค่อยนะครับ <laughs> เจ็บหนักนะครับช่วงนี้เจ็บหนักมากเลยนะครับเปียเข้าไปนะครับผมนะมีตอมีเตียนบ่ ไปกันเรื่อยๆครับผมตอนนี้มันก็กำลังจะดูดเฮาคืนนะครับผมนะปั่นไปมันก็ดูดเฮาไปเรื่อยๆนะครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโบนัสเมียโบนัสเมียนะครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยโบนัสโบนัสโบนัสเบกเบกเบกเรียบร้อยครับผมโบนัส bet 200 200 <laughs> bet 200ของข่อยก็ได้มา8 spin มาบาทที่นี่ โบนัส bet 200มันที่ได้ไปเท่าไหร่เนาะนะครับผมนะเอาเปะเข้าไปนะครับผม เอาไม้ก็เปะเข้าไปนะครับผมเอามานะครับเอามานะครับ อุ้ยขออภัยนะครับ เฮ้ยเจอนกขุมข่อยเป็นยังไงนะครับผมนะเจอบังนกขุมข่อยถึงกับผวาเลยบ่ นกขุมเต็มชัวนะเอ้ยลองมึงเสร็จแล้ววัดแปะเข้าไปนะครับผมมีต่ออีกบ่ เอาละครับผมจังหวะนี้นะครับขอสวยๆงามๆเนี่ยนะครับไปก็แปะเข้าไปนะครับผมเอาละ ปอเปียๆกันไปนะครับเดี๋ยวล่ะ สกอกไอ้สกอก scatter ข่อยอยู่ใส่ละก็บ่เห็นสวดโปโลมาเนี่ยนะครับผมนะ spin ข่อยก็สิเบิดแล้วเด้อวัดแปะเข้าไปนะครับผมห้วย combo ต่อเนื่อง combo ต่อเนื่องไม้ก็แปะเข้าไปนะครับผมสกิดเป็นโดนไม้ก็แปะเข้าไปเอาไว้แตกได้ใส่บ่ไว้แตกได้ใส่แปะเข้าไปอีกนะครับผมมีต่อมีแต่น้องบ้องมีเอฟเก็บกระเป๋าบังกระปอมเขียวแตกเรียบร้อยนะครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็ซื้อเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับ16,000วันเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องเอ้ยใส่ เอาละครับผมบาทที่เหนียว spin ห้องซีเบิร์ดแล้วล่ะโอ้ย scatter บ่มาเลยนะครับผมนะ ก็จะได้คูณเท่านี้บ่ไม้แล้วก็ปักเข้าไปนะครับผมมีต่อมีเตียนบ่ไม้ก็แปะเข้าไปนะครับมีบ่ เอาละนะครับผมนะ ค่ำคืนนี้เชิงช่างมาดีเหลือเกินนะครับวันนี้มันวันของเรานะครับเอาได้เพิ่มอีกหนึ่ง spin นะครับผมพอได้ต่อลมหายใจนะครับผมมา คูณเก้ารอเต็มเคียงมาลวดจังหวะนี้นะครับเอาได้เพิ่มอีกหนึ่ง spin นะครับพอได้ต่อลมหายใจอยู่นะครับผม เอาคูณ10แล้วครับผมใส่งั้นเนี่ยใส่งั้นเนี่ยมาแล้วมาเปะเข้าไปนะครับเอาได้เพิ่มอีก spin นึงกันนะ เอามาเอามา <laughs> เอาคูณ11รอเต็มเคียงนะครับผมนะกับ spin สุดท้ายว่ายังไงวายบางอย่างก็เต็มเก็บกระเปิม26,000มาอีกก็เต็มเก็บกระเปิมมีอีกบ่ เอาไปก็แปะเข้าไปเอาไว้แตกจังหวะนี้กับปอมเขียวแตกก็เต็มเก็บกระเปิมมีต่อมีแตกบ่เรียบร้อยนะครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็ซื้อเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับ33,000หวานเจี๊ยบนะครับปินนังเอ้ย เอา spin ได้เพิ่มอีกเยอะนะครับผมนะ spin สุดท้ายกับคูณ12ว่ายังไงขอเน้นๆหมายแปะเข้าไปนะครับมีต่อปะเอาใบแปะเข้าไปนะครับมีบอก K2 ถ้า K2 มานี่สวยงามเลยนะครับเอาโอเคนะครับผมนะโบนัส bet 200ก็ฟาดไปที่59,000หวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องเอ้ยก็ประมาณ300กว่าเท่านะครับอ่ะโอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับก็ขอชิ่งหนีเลยแล้วกันนะครับกับเกมกระเปิมนะครับไปเดี๋ยวเราไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะไปหาเล่นเกมโลมาที่ช่อง V2 แล้วกันนะครับผมนะ เกิดก่อนไปก็เกิดก่อนนะครับ เอาทุนเท่าไหร่เฮ้ยเอาทุน 8,000 นะครับผมมันก็ฟาดมาได้กำไรมา 80,000 พี่น้องเอ้ยก็ป้ายป้ายป้าย